เจ้าเวหาบังเกิดแล้วแจ้งเกิดเป็นท่าการเราปัสะส้นซื่นส้มสละเสริญ,ญย่อยองไผ่สางงามคือน,น้องวาดส้มเป็นคนเก่งมีคมหูแห้งกาจึงบินขึ้นสู่เวหาออ้ขอส้มเสื้อเจ้าวิลสตรีภูประเสริฐเกิดมาเพื่อบินใด้เหินฝ่าทองเวหา หรือจะเป็นนั่งฟ้ามาจุติจากสวรรค์สร้างอาัฐนใจเพี้ยนเข็มแข็งเหลือล้นหมู่คนเล่าเนื้อแหละไตต่างผ้ากันซาลีทั้งซื่นส้มและยินดีต่อสตรีผูกหานกาขอให้น้ำผ้าสางน้ำพลงงานอันยิงไงประวัติศาสตร์จะเลิกไว้ว่าเก่งแท สตรีลาวโคจุมือพระเดชพระคุณทานทั้งหลายหับสมและหับฟังกับตันยิ่งคนทำบิดของเราถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หนาใหม่ของวงการการบินลาวที่สามารถสร้างนักบินยิ่งคนทมบิด ของสอปปเล่าวีรสตรีคนนี้มีนามว่ากับตันนางวิดาคำมอุพมมะหรือเขตถือว่าเป็นการฮับห้องอย่างสมบูรณ์ในวันที่15เดือนหนึ่ง 1. ปี2002สำนักข่าวหลายสำนักได้ฝาดหัวข่าวแสดงความยินดีและสมเซย ต่อหนองที่สามารถเป็นตัวแทนสตรีเล่าขึ้นบังคับเครื่องบินพวกเขาประสจลเศร้าเล่ามีความปิติยินดีและขออวยพรให้น้องจงมีความสุขในการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่ง ของกับตันให้สมเกียบที่สุดสมกับความมุ่งมา่ปานปราถนาสมกับความต่างใจของน้องและการทับใส่การบริการผู้โดยสารการเดินทางเนื้อละไต้โดยความสวัสดิภาพและปลอดภัยพวกเขาููดีว่าก่อนจะมาหอดจุดนี้มันโมเมนต์เลืองง่ายเลยน้อง ต้องผ่านการคัดเลือกผ่านบททดสอบทางด้านจิตใจและห่างไกลและเมื่อนี่น้องสามารถผ่านพาอุปสรรคต่างๆนหน้าและสามารถพิสูจน์ให้เศร้าเล่าและเศร้าโลกเห็นว่าน้องมีความสามารถจริงแท้ผลสำเร็จ ของนองในมือนี่คือใบหนาใบตาของคนเล่าทางศาสตร์โดยเฉพาะแมนเพจยิ่งสังคมล่าได้พิสูจน์แล้วว่าบทบาทายิงไซแมนมีควมเท่าเทียมโดยสฉพาะในยุคปัจจุบัน นองเปรียบเสมือนนกแอน่นที่บินสง่าอยู่ท่้งฝ่าหอยยิ่มติดแฝงด้วยมนสน่ห์เสื่องซ่อนพลากำลังอันมหาศาลแต่พอเห็นหน้านองแล้วผรู้สึกว่าเกิดศรัทธาเกิดความเสื่อมัน่นเกิดความยำเก่งสมกับว่าเป็นลาสนินีแห่งเวหาของหลานสางความสำเร็จของนองในมือนี้ คือความผาคภูมิใจของคนเล่าทงางศาสตร์ขอให้น้องจงกล่าวต่อไปก่อนจากกันในมือนี้ขอฝากผูกงามๆของน้องกับตันยิ่งผมูมีสอว่าวิดาคัมอุพมะ ขอความสุขโชคดีจงเกิดแก่มิตรรายการทุกทุก่านสำหรับคลิปนี้ขอเก่าวคำว่าสบายดี